สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ แปดร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะ แปดเก้าสี่ ส้มใส่รหัสไว้ให้ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ไอ ดี หรือว่าเบอร์โทร ถ้าคุณแม่จะไลน์มาสั่งแอดเป็นอันนี้เท่านั้นนะคะ มีตัวแอดนำหน้าและ วี ไอ พี เอ วิภาเป็นตัวพิมพ์เล็กภาษาอังกฤษ ถ้าไม่สะดวกไลน์ไม่เป็นไรโทรมาสั่งก็ได้โดยแจ้งรหัสคลิปที่ แปดเก้าสี่ แล้วตามด้วยสี ซึ่งรุ่นนี้จะมีทั้งหมด เจ็ด สี เดี๋ยวขึ้นชื่อสีไว้ให้ตามนี้นะคะ ใส่หมายเลขกำกับสีไว้ด้วย เวลาสั่งสั่งเป็นหมายเลขสีก็ได้นะคะ หรือว่าสั่งเป็นสีชื่อสีเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าบางทีอ่ะเราเรียกสีที่ไม่ตรงกัน มันก็จะเกิดความผิดพลาดในการสั่งหนูก็เลยเอาเป็นสั่งเป็นแบบเป็นเป็นหมายเลขสีที่หนึ่งสีที่สองแล้วกัน เพราะอย่างแบบสีสีม่วงอย่างเงี้ยมันจะมีสองเฉดนะคะ แล้วก็ชมพูมันก็ใกล้กันอะไรเงี้ยหนูก็เลยกลัวว่าจะเกิดความผิดพลาดฉะนั้นสั่งเป็นตัวเลขดีกว่า สีที่หนึ่งสีที่สองไปจนถึงสีที่เจ็ดนะคะ คุณแม่อันนี้ดีไซน์แบบเก๋ไก๋น่ารักนะคะทำทำไซส์ใหญ่ตัวใหญ่มาหลายรุ่นแล้ว อันนี้ตัวเล็กไซส์เล็กบ้างนะคะ แล้วก็ดีไซน์ใหม่ หันให้ดูก่อนนะคะ อ่านี้นะคะ ผูกโบสองข้างแบบนี้ แล้วก็นี่ลายปัก แล้วก็ดูงานดูคอดูเสื้อ อุ้ยสวยนะคะ และสำคัญราคาน่ารักด้วย น้องเป็นงานลินินนะคะ น้องเป็นงานลินินผสมนะคะ ว่าตัวเนี้ยน้องเป็นงานลินินนะคะ ตัวนี้แต่ว่าลินินนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยราคาน่ารักนะคะ ลดราคาทำโรงงานลดราคามา หนูก็มาลดราคาคืนกำไรให้ลูกค้า ช่วงนี้ลูกค้าซื้ออะไรก็คุ้มไปหมดนะคะ เนาะ ตัวนี้นะคะลินินเราปกติเราขาย แปดเก้าร้อย อะไรเงี้ย แต่วันนี้หนูขายเพียง เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท โอนชำระจะส่งให้ฟรีค่ะ เก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาทนะคะ เก็บปลายทางคุณแม่ถูกใจทั้งสามตัว สี่ตัวก็เก็บปลายทาง ห้าสิบ บาทนะคะ ขอแค่ใส่ไปถุงเคอรี่ถุงเดียวกันได้นะคะ หนูคิดถุงละ ห้าสิบ บาทเหมาจ่ายนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ สีขึ้นชาร์ตสีไว้ให้ ก่อนที่จะเราจะไปดูสีกันแบบชัดๆอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวหนูให้หนูพาไปดูแบบก่อนนะคะ แบบตัวนี้น่ารัก อ่า หันข้างให้ดูนะคะ แล้วก็ผูกโบสองข้างแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวดูในไม้ แล้วก็ดูที่ตัวหนูไปพร้อมกันเนาะ น้องจะเป็นงานคอโอบนะคะ คอโอบตั้งแบบนี้นะคะ คอ คอ คอโอบตั้งนะ เดี๋ยวหนูเอาไม้ออกนะคะ เวลาใส่แล้วน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใครที่ชอบงานแบบคอปิดๆเนาะ น่าจะถูกใจรุ่นนี้เลยนะคะ คอปิดคอชิดนะ ปกติเราทำคอกลมคอ คอกลมคอปาดมาเยอะแล้วนะคะ รุ่นนี้ขอทำมาเป็นแบบคอปิดบ้างนะคะ คอตั้งคอปิดนะคะ แต่มันไม่ได้แบบปีนคอเรา เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะรำคาญ เพราะว่ามันจะมีช่องว่างระหว่างคอเรากับคอเสื้ออยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแบบมันจะโดนบ้าง มันก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้คันหรือว่ารำคาญแต่อย่างใด เพราะว่าเนื้อผ้าเขาก็คืออย่างที่บอกเนื้อผ้าลินินเนาะ มันก็แบบใส่สบายนุ่มนิ่มอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้คือไม่ได้รู้สึกว่ารำคาญเลยนะคะ ก็มีทรงนี้ประมาณนี้กันบ้างเนาะ แล้วก็แขนนะคะ น้องจะเป็นงานแขนสั้นแบบนี้น้องจะเป็นงานแขนสั้นแบบนี้นะคะ ความสั้นก็คือไม่ได้เป็นแขนล้ำหรือว่าแขนสั้นวัยรุ่นมากเนาะ ก็คือจะเป็นแขนสั้นประมาณนี้นะคะ เวลาใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่ะแขนสั้นนะคะ แล้วก็ ตัวเสื้อรุ่นนี้จะเป็นทรงสั้นนิดนึงน้องจากความสั้นความความยาวตัวเสื้อจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ก็คือเหมือนประมาณเสื้อลูกไม้อะค่ะ ก็คือจะประมาณสะโพกบน คุมขอบกางเกงขอบกระโปรงค่ะ ประมาณคุมขอบกางเกงขอบกระโปรงนะคะ ซึ่งมันจะเหมาะกับตัวเสื้อเขาเหมาะกับแบบเขานั่นเองนะคะ ทรงนี้ไม่ได้ทำมาเป็นงานตัวยาว ทรงนี้ทำมาเป็นงานตัวแบบเสื้อครอปเสื้อตัวสั้นเนาะ แล้วก็ดีไซน์อีกอันหนึ่งที่น่ารักมากๆก็คือจะมีไส้จะมีโบให้ผูกสองข้างนะคะ พี่โบให้ผูกสองข้างแบบนี้ซ้ายและขวาโบก็คือจะเป็นโบจะเป็นเส้นๆให้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เนาะไปไปไปผูกกันนะคะสองข้างนะคะ เวลาใส่ออกมาแล้วมันก็จะแบบน่ารักปุ๊กปิ๊ก อ่ะเห็นด้านซ้ายอ่ะเห็นด้านขวา น่ารักปุ๊กปิ๊กแบบนี้นะคะ มีสองข้างนะคะ เนื้อผ้าเนาะอ่ะไหนๆก็ดูแล้วดูเนื้อผ้าก่อนเนาะจะเป็นเนื้อผ้าลินินนะคะ ลายปักเนาะก็จะได้เป็นลายปักลายนี้เป็นลายดอกไม้ เป็นลายดอกไม้สี ซึ่งสีอ่ะสีจะไม่เป็นจะเป็นชมพูไร่สีแบบนี้ แต่ว่ามีสีม่วงอันหนึ่งที่เขาจะเป็นโทนม่วงแบบนี้นะคะอ่ะสีชมพูค่ะ สีชมพูไร่สีนะคะ ลายปักลายนี้นะคะ เป็นดอกไม้แบบดาวกระจายเล็กๆน่ารักเนาะ มีมินิมอลมีใจคือมันจะมา มาถามว่ามันเล็กไหมก็ไม่ได้เล็กนะคุณแม่นี่ใหญ่กว่าฝ่ามือนะคะ แล้วก็เวลาใส่กับตัวเสื้อแล้วเห็นไหมคะ มันก็ดูเหมาะ มันก็ดูแบบพอดีพอดีไม่ได้ดูรกเลอะเทอะหรือใหญ่เกินไปด้วยความที่เสื้อเขาเป็นเสื้อตัวเล็กน่ารักด้วย อุ้ยหนูลืมบอกไซส์หรือเปล่า น้องไม่ได้เป็นงานแบบตัวเล็กขนาดนั้นนะคะ น้องเป็นงานฟรีไซส์อกเสื้อ สี่สิบสอง สี่สิบสอง ของคุณแม่อกจริงไม่เกิน สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ใส่ได้ อันนี้รุ่นนี้ได้ประมาณ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นะคะ อกจริงประมาณ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ใส่ได้ เสื้อมันเป็นฟรีไซส์ สี่สิบสอง นะคะ เสื้อมันเป็นฟรีไซส์ สี่สิบสอง นะคะ อ่ะเดี๋ยวส้มขึ้นไซส์ขึ้นราคาไว้ให้ตั้งแต่แรกเลยตลอดทั้งคลิปแล้วกันนะคะ นี่นะคะ น่ารักมาก เนื้อผ้าก็ก็สวยนะคะ รุ่นนี้นะคะ เนื้อผ้าลินินเนาะ แล้วก็ลายปักนะคะ แล้วก็รูปแบบนะคะ ซึ่งเป็นแบบใหม่นะคะ ดีไซน์แบบใหม่ แล้วก็ตัวนี้ อันนี้คืองานด้านข้าง อันนี้คืองานด้านข้าง นี่ค่ะ อันนี้คืองานด้านข้าง แล้วก็มีโบให้ผูกสองข้างแบบนี้นะคะ อันนี้คืองานคอนะคะ ก็ใส่ออกมาแล้วก็ จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็คือจะมีกระดุมคอให้สองเมตร ซึ่งต้องถอดเนาะ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะชิดคอนิดนึงนะคะ สวมหัวเลยไม่ได้ ต้องถอดนะ ก็ก็จะเป็นกระดุมปั๊มนะคะ ซึ่งเป็นกระดุมปั๊มผ้าตัวเสื้อนั่นแหละมาปั๊มกระดุมให้นะคะ อันนี้คืองานด้านหลัง แล้วก็อันนี้คืองานด้านหน้านะคะ ทีนี้ก่อนที่เดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนให้ดูสามสีนะคะ เดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนให้ดูประมาณสามสีนะคะ หนูใส่มาให้ดูทรงก่อน ทรงเขา สวยมาก สวยเก๋มาก เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้น สวยเก๋มาก นี่ค่ะ ทีนี้เรามาดูสีกัน เดี๋ยวเรามาไล่สีไปพร้อมกันนะคะ สีแรกนะคะ สีแรกอ่ะส้มไม่ดีสีนะคะ สีแรกเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนให้ดูเนาะ สีแรกจะเป็นชมพูเข้มนะคะ สีแรกจะเป็นชมพูเข้มนะคะ สีที่หนึ่งทางซ้ายมือเนาะ อ่ะ สีที่หนึ่งนะคะ สีแรกจะเป็นชมพูเข้ม สีที่สองสีเบจ สีที่สามอันนี้เป็นสีใหม่เชียร์เลยนะคะ แล้วก็เลือกมาเปิดคลิปด้วยนะคะ ก็คือสีที่ส้มใส่อยู่ตอนนี้นะคะ นั่นก็คือสีม่วงปักดอกม่วงไล่ดอกม่วงสีนี้ สีนี้เป็นม่วงแบบประมาณม่วงเปลือกมังคุดประมาณเปลือกมังคุดแล้วก็มันสวยอะมันเป็นสีม่วงที่แบบสวยเปรี้ยวได้เก๋ได้นะคะ อันนี้ไม่ได้มาบ่อยๆเนาะ ก็เลยแบบเลือกมาใส่เปิดคลิปเลยนะคะ สีม่วงแล้วก็สีที่สี่นะคะ สีที่สี่จะเป็นชมพูอ่อนหรือชมพูหวานนะคะ ชมพูอ่อนหรือชมพูหวาน เห็นไหมคะ ชมพูมีสองเฉด มันจะต่างกันเดี๋ยวสี สีแรกอ่ะจะเป็นชมพูเข้ม เดี๋ยวหนูจะไปเปลี่ยนให้ดูนะคะ ชมพูเข้มแล้วก็สีเบจแล้วก็สีม่วงแล้วก็สีชมพูหวาน สีที่ห้าจะเป็นสีขาวปักดอกชมพูนะคะ สีที่ห้าขาวปักดอกชมพู สีที่หกอันนี้จะเป็นออกเหลืองออกเหลืองไพรเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนให้ดูนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายสีที่เจ็ดจะเป็นสีแดง จะเป็นสีแดง แดงประมาณเลือดหมู เออแดงประมาณเลือดนกนะคะ ประมาณเลือดนกเนาะ แดงแดงสวยนะ ไม่ได้แบบมันไม่ใช่แดงสด แล้วก็ไม่ได้เลือดหมู ไม่ได้เข้มขนาดเลือดหมูนะคะ จะประมาณเลือดนกเนาะ อ่ะสีตามนี้ สีที่หนึ่งสีชมพูเข้ม เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนให้ดู สีที่สองสีเบจ อันนี้ใส่บ่อยแล้วสีเบจ แล้วก็สีที่สามสีม่วง อันนี้เชียร์ เพราะว่าเพิ่งจะมาครั้งแรกสำหรับเฉดประมาณนี้นะคะ สีสวยเลยนะคะ เลยเลือกก็เปิดคลิปด้วยนะคะ อันนี้คือสีม่วงเนาะ สีที่สี่ชมพูหวาน อันนี้จะอ่อนกว่าสีแรกเนาะ อ่อนกว่าสีแรกนิดนึงค่ะ แล้วก็สีที่ห้าสีขาว สีที่หกสีเหลืองไพร เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนให้ดู แล้วก็สีเจ็ดสีแดง สีแดงค่ะ สีที่เจ็ดสีแดงนะคะ มีเจ็ดสีนะคะ บอกเลยว่าทรงนี้น่ารักเก๋มากนะคะ ใครที่แบบว่าไม่อยากได้งานเสื้อตัวที่มันดูใหญ่ดูโคร่งก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะคะ ก็ลองเอามาแบบให้หลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ลองเลือกกันดูนะคะ และราคาก็คือน่ารักด้วย เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท อันนี้คือทรงด้านหน้า ทรงด้านข้างซ้ายมือ มีโบปุ๊กปิ๊กนะคะอ่าน่ารัก แล้วก็ด้านข้างขวามือก็จะผูกโบเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดีไซน์ผูก แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้งานด้านหลัง แล้วก็ลายปัก เป็นสีเหลืองไพรนะคะ สีเหลืองไพรค่ะ สีเหลืองไพรสีที่หกอ่ะเดี๋ยวส้มไม่ติดไมค์แล้วกันนะคะ เพื่อที่จะให้คุณแม่ได้เห็นทรงนะคะ ในช่วงคอเนาะ รุ่นนี้นะคะ ปกติหนูก็เป็นคนขี้รำคาญคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าอยากบอกเลยว่าอันนี้ไม่ได้รู้สึกว่ารำคาญคอแต่อย่างใดนะคะ หลายคนอยากได้งานคอปิดๆบ้างนะคะ ก็เลยอาจจะเป็นรูปแบบดีไซน์นี้ ซึ่งอันนี้นานๆทีมาที แล้วก็แบบเก๋ทรงแบบแบบใหม่เลยนะคะ แบบใหม่เลยคือมีโบสองข้างนะคะ มีเชือกแล้วก็ผูกโบสองข้างแบบนี้นะคะ ลายปักอ่ะลายนี้นะนะคะ อันนี้ดีไซน์แขนสั้น เสื้อจะเป็นเสื้อตัวสั้นนิดหนึ่ง จะเป็นประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ครึ่งประมาณนั้น มันจะประมาณคุมขอบกางเกง คุมขอบกระโปรงนะคะ ก็คือจะเหมาะกับแบบเขานั่นเองนะคะ อันนี้ว่าจะไม่ติดแหละ เพราะว่าเดี๋ยวขอติดนิดนึงแล้วกัน นี่นะคะ ทรงเสื้อเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นสีเหลืองไพร เหลืองไพรก็คือแบบประมาณเหลืองอมเขียวอะค่ะ อันนี้จะเป็นสีที่หกนะคะ คุณแม่ค่ะ คุณแม่สั่งเป็นตัวเลขเนาะ สีที่หนึ่ง สีที่สอง สีที่สาม สีที่สี่ สีที่ห้า แล้วก็สีที่หกนะคะ อ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวหนูขึ้นชาร์ตสีไปให้ตลอดทั้งคลิปค่ะ สีนี้สีเหลืองไพร สีที่หกค่ะ นะคะ ตัวนี้จะเป็นเฉดสีชมพูเข้มสีที่หนึ่งค่ะ สีที่หนึ่งอ่ะตามชาร์ตด้านบนนะคะ สีชมพูเข้มสีที่หนึ่ง มันจะมีสีชมพูอ่อนกว่านี้อีกอันนึงนะคะ ชมพูอ่อนเป็นสีเดิมที่เคยสั่งเคยใส่บ่อยๆแล้ว อันนั้นคือสีชมพูอ่อนสีเดิมๆที่เราที่เราเคยทำขายกัน แต่ว่าอันนี้เป็นเฉดใหม่ เป็นสีเฉดใหม่ก็คือจะมีความเข้มขึ้นมานิดนึง จะออกแบบเหมือนมันเหมือนปูนๆนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นสีเฉดใหม่เลยใส่มาให้ดูเนาะ อ่ะ อันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจสีนี้คุณแม่คะเดี๋ยวหนูเอาไม้ติดดีกว่า พอตอนแรกอยากให้เห็นคอไงนะคะ อ่ะ แต่เนี้ยให้เห็นทั้งตัว สีชมพูเข้มสีที่หนึ่งค่ะ สีชมพูเข้มสีที่หนึ่งค่ะ นี่ค่ะ สวยทุกสีเลย ดูแรกสีที่หนึ่งก็คือสีที่ใส่อยู่ตอนนี้นะคะ สีที่สองสีเบจ สีที่สามสีม่วง อันนี้ก็สีใหม่สีเปรี้ยว สีที่สี่สีชมพูหวานนะคะ แล้วก็สีที่ห้าสีขาวเนาะ แล้วก็สีที่หกสีเหลืองไพรนะคะ แล้วก็สีที่เจ็ดสีแดงนะคะ สั่งเป็นตัวเลขสีที่หนึ่งสีที่สองหรือสั่งเป็นชื่อสีก็ได้ แต่ว่าชมพูมันมีสองเฉดนะ ระบุด้วยนะคะว่าเอาชมพูเข้มหรือว่าชมพูอ่อนเนาะ บาทคุณแม่ได้งานผ้าลินิน มีลายปักดอกไม้หวานๆแบบนี้ แล้วก็ดีไซน์ผูกโบสองข้างเก๋ๆแบบนี้งานคอปีนค่ะ รุ่นนี้จะแมทเครื่องประดับเป็นสร้อยเป็นต่างหูเป็นเข็มกลัดได้หมดเลย แล้วก็สวยดูดีด้วยนะคะ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจสั่งรหัส แปดเก้าสี่ แล้วตามด้วยสีได้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ท่านไหนอยากดูสีชัดๆนะคะ ดูสีไม่ทันเนาะ ทักไลน์มาได้ แอดไลน์ ไอ ดี มีตัวแอดนำหน้า แล้วก็ วี ไอ พี เอ วิภาเป็นตัวพิมพ์เล็กภาษาอังกฤษค่ะ เดี๋ยวส้มส่งชาร์ตสีให้ดูนะคะ หรือไม่อย่างนั้นก็หยุดคลิปไว้ก่อนได้ หยุดคลิปตรงนี้ไปเลย หรือว่ารอดูภาพนิ่งท้ายคลิปได้เลย หยุดคลิปไว้แล้วก็พิจารณาดูสีได้เลยค่ะ อันนี้ไม่ใช่การไลฟ์สดนะคะ เป็นการอัดคลิปวิดีโอทิ้งไว้นะคะ ซึ่งหนูเป็นคนอัดเอง เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ เอ ไอ ค่ะนะคะ อ่ะ นี่นะคะ สีชมพูสีที่หนึ่งค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ